ข่าวคราวกรณีของลูกค้าของบริษัทโคเวประเทศไทยนะคะที่ใช้บริการของเครื่องกรองน้ำ
อืม
Coway นี่แหละค่ะแล้วปรากฏว่าประสบปัญหาในขั้นตอนของการชำระเงินสุดท้ายแล้วเนี่ยค้างชำระแล้วก็กลายมาเป็นว่าติดเครดิตบูโรในที่สุดล่าสุดเนี่ยในฝั่งของบริษัทโคเวประเทศไทยได้ตัดสินใจที่จะประกาศออกจากการเป็นสมาชิกของเครดิตบูโรแล้วมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและวันนี้ก็มีคำชี้แจงจากเครดิตบูโรมาเล่าให้ฟังด้วยค่ะบริษัทโคเวประเทศไทยจำกัดได้โพสต์ผ่าน
อืม
Facebook Fanpage ค่ะระบุว่าบริษัทโคเวประเทศไทยจำกัดตระหนักถึงผลกระทบของลูกค้าบางท่านดังที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์บริษัทเลยขอแจ้งให้ทราบว่าได้ดำเนินการขอประชุมวาระเร่งด่วนกับบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือว่าเครดิตบูโรเพื่อหารือและชี้แจงในรายละเอียดต่างๆและได้รับความร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหาให้แก่ลูกค้าทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยค่ะโดยบริษัทจะลาออกจากการเป็นสมาชิกของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือเครดิตบูโรซึ่งจะมีผลทำให้ลูกค้าผู้ขอสินเชื่อการบริการ Subscription รายเดือนของบริษัททุกรายจะไม่มีชื่อและข้อมูลที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทโคเวประเทศไทยจำกัดอยู่ในระบบฐานข้อมูลของเครดิตบูโรอีกต่อไปซึ่งการดำเนินการนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ
ด้านคุณสุรพลโอภาสเสถียรค่ะผู้จัดการใหญ่บริษัทเครดิตข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือว่าเครดิตบูโรนะคะก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะโดยระบุที่จริงเนี่ยยาวเป็นหลายข้อมากนะแต่เราหยิบยกบางช่วงบางตอนมานะคะโดยระบุว่าการลาออกจากการเป็นสมาชิกของเครดิตบูโรการลาออกเป็นไปด้วยความสมัครใจอาจจะมีหลายสาเหตุด้วยกันเช่นธุรกรรมน้อยไม่คุ้มกับการเป็นสมาชิกหยุดหรือว่าเลิกกิจการถูกควบรวมกิจการไม่คิดว่าข้อมูลเครดิตที่ตัวเองเรียกดูได้ภายใต้ความยินยอมในการวิเคราะห์สินเชื่อมีคุณค่าเพียงพอหรือข้อมูลที่สมาชิกนำส่งมีปัญหามากต้องใช้เวลาแก้ไขจนส่งข้อมูลไม่ทันตามกำหนดเวลามีการปรับเปลี่ยนระบบงานจนทำให้การส่งข้อมูลล่าช้าก็คือส่งไม่ทันตามกำหนดได้เป็นต้นซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลทางธุรกิจเหตุผลทางการบริหารจัดการข้อมูลอันนี้แล้วแต่ประเด็นสำคัญของสมาชิกคือ
ค่ะ
สมาชิกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญส่วนกรณีเมื่อมีการลาออกจริงเนี่ยจากการเป็นสมาชิกเครดิตบูโรสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเครดิตบูโรจะดำเนินการลบข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ของบัญชีสินเชื่อที่มีการนำส่งเข้ามานะคะซึ่งอาจจะเคยส่งเข้ามาสามเดือนย้อนหลังก็ลบทิ้งทั้งสามเดือนการลบการทำลายคือจะไม่มีข้อมูลบัญชีสินเชื่อนั้นๆนะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่ออะไรก็ตาม บอกว่าภาษาชาวบ้านก็คือลบบัญชีที่ลูกหนี้มีอยู่กับเจ้าหนี้สมาชิกสถาบันการเงินที่ลาออกออกจากระบบฐานข้อมูลในวันที่มีการลาออกมีผลบังคับนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะคะที่มีการโพสต์จากในฝ่ายของเครดิตบูโรก็คือยืนยันว่าถ้าคุณออกจากสมาชิกข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าอะไรที่ส่งมาก็คือลบทิ้งจะไม่มีประวัติการติดเครดิตบูโรนั่นเอง
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเราและรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ